ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซ์ไทยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่เกาหลีค่ะ แล้วก็นี่ค่ะเป็นโรงแรม Four Seasons ซึ่งโรงแรมอะ
สวยมากแบบมาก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 จริงๆนะคะ
ทุกคนน่าจะได้เห็นจาก vlog ของไอซ์แล้ว และเนี่ยไอซ์ก็จะมาเปิดกระเป๋าเครื่องสำอาง แล้วก็กระเป๋าของ Beauty ให้ดูกันนะคะ เป็น What's in my beauty bag ค่ะ คือว่าของอ่ะมันเยอะมากๆจริงๆ จนไอซ์ก็งงใจตัวเองว่า เฮ้ย นี่คือมากี่นานหรอ
คือมากี่ปีกี่ชาติหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้คือเป็นแบบ
ของเยอะมากจริงๆ ก็เลยคิดว่ามาเปิดให้ดูกันดีกว่า จะเรียกว่าเป็น haul ก็ได้นะ เพราะของมันเยอะมากๆเลยจริงๆ เริ่มจากกระเป๋าแรกก่อนนี่ คือเป็นกระเป๋าที่เพิ่งได้ที่นี่นะคะ ที่โรงแรม Four Seasons นี้ LANEIGE เขามีกระเป๋านี้มาให้นะคะ นี่เป็นกระเป๋าอย่างนี้ปึ๊บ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 เปิดเข้ามาก็จะมีของต่างๆนานาของ LANEIGE เต็มไปหมดเลย เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง
นี่ไอไม่ดูเลยนะมาดูไปพร้อมกันค่ะ
สิ่งแรกคือมีอันนี้เลยค่ะนี่คือ super granola mask white อะไรก็ไม่รู้นะคะอันนี้เป็นแบบ fresh pop แล้วก็มีแปรงสีฟันสำหรับคนที่ลืมเอามา ซึ่งไอซื้อไปแล้วนะคะ ก็เลยไม่ต้องใช้ โอเค แล้วก็มีอันนี้ อันนี้คือ fresh pop เหมือนกัน I love mojito shampoo เฮ้ย มีความหอมอะถ้าเกิดว่าไม่มีแชมพูก็มีแชมพูใช้นะคะ แล้วมีอะไรอีก มีอันนี้ อันนี้คือเป็น refreshing body wash เออ
คือประมาณว่าไม่ต้องเอาอะไรมาก็มีใช้ได้นะคะแต่นี้เราอยู่มาหลายวันแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเก็บไปใช้ทริปหน้าได้นะคะ
ส่วนที่เหลือคือสิ่งที่เด็ดมากไอพูดเลย เมื่อกี้ไอไปลองเล่นที่ช็อปแล้วนะคะ สิ่งนี้ทั้งหมดเนี่ยคือ LANEIGE ที่เป็นรุ่นใหม่ เป็นแบบลายใหม่ของเขา เป็นสีชมพูพีชน่ารักแบบนี้เลย
คือรายละเอียดอะไรก็ยังไม่รู้ว่ามันดีเด่นกว่าจุดอื่นยังไงแต่ว่ามันมีสิ่งที่เด็ดมากคืออันนี้คือ
Morning Mask คือปกติเนี่ยเราก็จะมาสก์กันตอนกลางคืนใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้เป็น Morning Mask คือให้เรามาสก์หน้าตอนเช้า
มันจะเป็นเนื้อมูสแบบนี้เห็นปะแล้วเราก็แบบทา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 ไปตอนเช้าได้เลยแล้วเนื้อของมันอ่ะก็ซึมหายไปกับผิวเลยไม่มีความเหนียวเหนอะหนะไม่มีความไหลย้อย
แล้วก็ไม่ต้องล้างออก คือมาสก์หน้าแบบตอนเช้าได้เลยอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นการแบบปลุกผิวกระตุ้นผิวให้หน้าเรามันดีขึ้นก่อนจะแต่งหน้าอย่างนี้ ซึ่งกลิ่นมันหอมมาก สูดหายใจเข้าไปค่ะ แล้วมันก็มีอื่นๆอีกมากมายหลายอย่างเลย มีเป็นเซรั่ม มีเป็นโทนเนอร์ เฮ้ย มีเป็น cleansing oil ด้วย แล้วก็มีอันนี้เป็น gel cleanser ด้วย แล้วก็ยังมีอันนี้เป็น quick toner pad ด้วย คือมีทุกอย่างเลยจริงๆ จบไปในส่วนของ Goodie Bags จาก LANEIGE นะคะ นี่คือของที่เพิ่งได้มา แต่สิ่งที่ตรงหน้าตรงเนี้ยคือของที่แบกมาเองจากประเทศไทย แล้วก็มีของที่แบบเพิ่งซื้อมาใหม่ แล้วก็เติมเข้าไปบ้างนะคะ
อันนี้คือ 3CE Baba Papa เป็นกระเป๋าที่ดีมากถ้าเกิดใครยังไม่ได้ซื้อก็ซื้อได้เพราะมันก็ใส่ของได้เยอะเหมือนกันนะไอ้ใส่พวกของที่เป็นแบบตลับตลับทั้งหลายแหล่เอาไว้ซึ่ง
นี่คือมานานแค่ไหนทำไมต้องใช้เยอะขนาดนี้ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน คือเป็นบ้า คือเป็นคนบ้า คือเอามาเยอะไปก่อน
ไม่มีใครสอนไว้แต่ว่าอยากเอามานะคะ
สิ่งแรกเลยนี่คือสิ่งที่เพิ่งซื้อที่นี่ 3CE Studio Mesh Foundation นะคะ
รีวิวเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยไปตามดูที่วิดีโออื่นเนาะอาจจะแบบมีฮออะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยจะมาพูดเร็วๆก่อน
เพราะถ้าเกิดว่าเล่าถ้าเกิดว่ารีวิวทุกอย่างเนี่ยต้องนานแน่ๆเลยนะคะ ต่อค่ะ มีอันนี้นะคะ คือ Any Cushion ที่ได้มาจาก Etude House นั่นเองนะคะ
จะบอกว่าใช้ดีและนี่ก็อยู่บนหน้าไอซ์ของวันนี้นะคะก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันก็โอเคนะมันแบบเป็นเนื้อกลางๆ
ไม่เบาเกินไปไม่ matte เกินไป ไหนบอกว่าจะไม่รีวิวต่อค่ะ มีอันนี้คือ Katie Doll นะคะโปเกมอนเอามาเซ็ตผิวหน้า แล้วก็อันนี้เป็น cushion ของ The Face Shop ที่เป็นรูป Monster Inc. คนนี้นะคะ Sally ซึ่งแบบใช้ดีไอก็ชอบเหมือนกันนะอีโมจิของ Innisfree นะคะ แล้วก็แป้ง 2 อันนี้จาก The Face Shop นะคะ มันเป็น Troll Collection ซึ่งก็น่ารักมากๆเลย อันนี้น่าจะเป็นแป้งสีขาวๆ ส่วนนี้จะเป็นแป้งสีเนื้อก็ใช้มั่วๆกันไปนะคะเอาไว้แบบซับมันระหว่างวันก็ได้ด้วย ส่วนอันนี้ก็เป็น bronzer เพียงหนึ่งเดียวในทริปนี้นะคะ ก็เป็น bronzer ที่ชอบ
มากที่สุดที่สุดที่สุดของที่สุด
Butter Bronzer จาก Physicians Formula ค่ะ อันนี้ก็เป็นไฮไลท์แต่เพียงผู้เดียวที่ได้มาทริปนี้เหมือนกันค่ะ เป็นไฮไลท์ของ Too Faced นะคะ เป็นสี Rose Gold ก็จะมีความเป็นสีแบบว่า
เนื้อชมพูชมพูนมนมยังไงก็ไม่รู้นะคะ มันก็จะแบบให้ความวาวที่กำลังดีอย่างที่หน้าตอนนี้เนี่ยก็ใช้อันนี้ด้วยนะคะ glow แต่ก็ไม่มากจนเกินไปนะ
ส่วนอันนี้เพิ่งซื้อที่นี่นะคะ อันนี้มันจะเป็น blush on เนื้อแบบเนื้อครีมครีมแป้งแป้งคืออธิบายไม่ถูกอะ่ะ มันไม่ใช่เนื้อแป้งซะทีเดียว แต่มันก็ไม่ใช่เนื้อครีมซะทีเดียวอะ่ะ แต่พอมันปะปะไปที่หน้าปุ๊บอะมันให้สีที่แบบเป็นชมพูที่แบบตอแหลมากอะเป็นชมพูแบบ
ไม่จริงอะชมพูแบบคนอะไรจะหน้าชมพูแบบนี้ซึ่งชอบเฉยเลยก็เลยซื้อมานะคะ
มันคือของ Sugar Ball ใช่ไหมหรือเปล่าไม่แน่ใจคือซื้อมามั่วๆนะคะ ก็มีอันนี้เป็นที่ดัดขนตาของ Forever 21 นะคะ สีสวยมาก อันนี้เป็นที่เขียนคิ้วของ Jill Stewart นะคะ ส่วนช่องตรงนี้ก็จะมีเป็นกระจกนะคะ แล้วก็มีเป็นอันนี้เป็น Biore ที่เช็ดหน้า แล้วก็มีเป็น puff cushion เอาไว้แบบเผื่อใช้นะคะ แล้วก็มีอันนี้เป็นกระดาษซับมัน จบกระเป๋าแรกค่ะ เรามาต่อไปที่ 2 อันนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้เป็นงานแท่งๆนะคะ ทุกอย่างที่เป็นแท่งๆเนี่ยถูกจับใส่ถุงป๊อปคอร์นอันนี้มา อันนี้เนี่ยเป็นถุงจาก E2D นะคะ
ทำไมเรียกว่าถุงมันน่าจะเป็นกระเป๋าป่ะเออเป็นกระเป๋าจาก Etude นะคะ ซึ่งเราซื้อของครบเท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วก็ได้มา
สิ่งที่พกมามีดังนี้ค่ะ อันนี้คือที่เขียนคิ้วของ Benefit นะคะ แล้วก็อันนี้คือ Eyeshadow เนื้อ metallic จาก Stila ซึ่งสวยมาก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 เลยแบบชอบมากนะคะของ Stila นี้ อันนี้คือเบอร์ Bronze Bell นะคะ แล้วก็มีสิ่งนี้เพิ่งซื้อมาจาก Sephora ที่ประเทศไทยเป็น Tarte ที่เอาไว้เขียนหัวตา อันนี้ไอก็เอาไว้เขียนหัวตาทุกๆวันที่มานะ มันแบบวิงวาวสกาวใจมากๆ แล้วก็เป็นสีแบบ rose gold rose gold เงี้ยคือสวยงาม นี่คือมาสคาร่า Fairy Dog สีเขียว turquoise ซึ่งดีมากนะคะมาสคาร่าอีกอันนึง Maybelline Magnum Barbie นะคะ Eyeshadow Metallic อีกหนึ่งอัน อันนี้คือของ Touch in Sol นะคะ เป็นสีแดงๆหน่อย ซึ่งอันนี้ก็ชอบมาก มันจะแบบวาวสุดๆไปเลย แล้วก็อันนี้นะคะเพิ่งสอยมาจากร้าน Low HB ที่ประเทศเกาหลีเลยค่ะ มันเป็นแบบ My Ice Bar
เวลามันเขียนออกมาตา มันจะให้ความเย็นๆนิดนึงเป็น ice bar นะคะ แล้วสีมันก็แบบวิ้งวาวมากๆเลยไอ้ก็ชอบนะคะ
จริงๆ คือป้าขายหนักมากค่ะ จะไม่ซื้อก็ไม่รู้จะปฏิเสธไงก็เลยต้องซื้อมานั่นเองอายไลเนอร์พกมา 2 แท่งนะคะ มีแท่งหนึ่งของ Kat Von D แล้วก็อันนี้นี่คือเป็นของ Shade 2 ของ Blush 2 นะคะ จะบอกว่าอันเนี้ยดีกว่า Kat Von D อีกเว้ย
คือสีมันดำสนิทกริบกริบมากๆเลย คือมันแบบ
กริบอะคือมันดีมากแล้วก็สีดำเข้มสิบมากชอบมาก ส่วนอันนี้ก็เขียนดีเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นสีดำอ่อนลงมาหน่อย ในส่วนของคิ้วเราก็มีผลิตภัณฑ์มากมายหลายอย่างนะคะ อย่างที่เอามาที่ชอบที่สุดก็จะเป็นอันนี้เลยของ Stylenanda นะคะ Super Slim Tinted Brow ซึ่งก็ไอชอบมากทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะส่วนอันนี้ก็ชอบมากเลยค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเคยบอกไปหรือยังมันเด็ดมากๆของ 3CE เหมือนกัน มันคือ Long Wear Tattoo Eyebrow Marker มันเอาไว้ใช้ในตอนกลางคืนไอก็จะเขียนอันนี้ตอนกลางคืนให้แบบคิ้วมันเข้มๆเหมือนเป็นชินจังอะค่ะ แล้วพอตอนเช้าปุ๊บเราก็จะมาแบบเช็ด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 ออกคิ้วมันก็จะแบบเป็นธรรมชาติมากๆ แล้วก็ติดอย่างนั้นไปอีกประมาณ 2 3 4 5 วันเลยอะคือแบบ มันดีเวอร์ อันนี้ของ Cute Press Mermaid ก็พกมานะคะ อันนี้ของเธอเป็นมาสคาร่าคิ้วก็พกมาเหมือนกัน ส่วนอันนี้ของ Etude นะคะเบอร์ 3 ก็มาซื้อที่นี่เพราะว่ารู้สึกว่าเธอมันเข้มไปนิดนึงก็เลยมาซื้ออันนี้ก็อยากจะให้มันเข้ากับสีผมเพราะว่าลืมไปว่าผมอ่ะอ่อนลงนิดนึงก็เลยมาซื้อที่นี่นะคะ ส่วนอันนี้คือที่เขียนคิ้วอันใหม่นะคะที่ซื้อมาจากแบรนด์เวอร์22 ที่เกาหลีนะคะ
เหมือนแบบไฮไลท์ที่เราไว้ขีดตอนเรียนหนังสือป่ะ เฮ้ยมันไม่ใช่ค่ะ you มันเป็นแบบนี้
จะบอกว่ามันมีความคล้ายคลึงกับของ Cute Press มากๆ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเพิ่มฟังก์ชันเข้าไปคือมีแบบมาสคาร่าปัดคิ้วด้วย
ซึ่งไอพอลองใช้แล้วมันก็แบบมันก็ไม่แย่นะ มันก็เขียนได้ มันก็แบบโอเคเลยถือว่าโอเค
ส่วนที่เหลือในกระเป๋านี้นะคะ ก็จะมีเป็นคอนซีลเลอร์3นางนี้นะคะ อันนี้คือ Maybelline Age Rewind ซึ่งดีมากๆ ใกล้จะหมดแล้วต้องซื้อใหม่โดยด่วน อันนี้คือ NARS นะคะ หยิบมาเพราะว่าแบบอยากจะพกมาใช้แต่สุดท้ายแล้วอะก็ไม่ได้ใช้ อันนี้คอนซีลเลอร์ของ Bourjois หยิบมาเพราะอยากใช้เหมือนกันค่ะแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ใช้นะคะ
พอเราใช้เป็นสิ่งนี้ค่ะเดี๋ยวหาก่อนนี่สิ่งนี้
Play 101 Stick ของ Etude นะคะ มันเป็นรองพื้นแหละที่จริง แต่ว่าไอเอามาใช้เป็นคอนซีลเลอร์ อย่างสุดท้ายในกระเป๋าป๊อปคอร์นก็คือสิ่งนี้นะคะ เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าแบบ
เฮ้ยภูมิใจมากจริงๆอันเนี้ยไอซื้อมาจากญี่ปุ่นมันเป็นกรรไกรเป็นกรรไกรโง่ๆแล้วไว้ตัดให้ขาดเลยชับๆ
เล็กๆเล็กๆแค่นี้เองเหมือนปากกาแท่งนึงนะคะ แต่จะบอกว่าแบบมันมีประโยชน์มาก ประโยชน์มากแบบมากที่สุดเลยอะรู้สึกว่าแบบเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมากกับการพกมานะคะกรรไกรพกเนี่ย จบกระเป๋า2ไปนะคะ มาต่อด้วยอันนี้ดีกว่า จะบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าที่เพิ่งได้มาจาก Etude นะคะ ซึ่งได้มาปุ๊บกระเป๋าก็เต็มปั๊บก็งงใจมากเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยแล้วถ้ามันไม่มีกระเป๋านี้แล้วจะทำยังไงวะ แต่ก็เอาหน่าเป็นกระเป๋างอกขึ้นมานะคะ ซึ่งมีประโยชน์มากๆ สิ่งที่ข้างในนะคะก็จะเป็นพวก palette eyeshadow ต่างๆ รวมกันอยู่ในนี้ อันแรกเลยเนี่ยคือของ Jill Stuart Collection ใหม่ลายน่ารักปุ๊กปิ๊กแต่ยังไม่ได้ใช้เลยค่ะ
พกมาทำไมก็ไม่รู้ให้หนักกระเป๋ายังไม่ได้ใช้เลยนะคะ
แต่เหอะไงแต่ว่ายังวนไปไม่ถึงการใช้อันนั้น เพราะว่าใช้สิ่งเหล่านี้อยู่ สิ่งเหล่านี้ก็คือเป็น Too Faced Peanut Butter and Jelly
เป็น palette โปรดของไอซ์มีสีสันต่างๆนานาซึ่งบนตาวันนี้ก็ใช้อันนี้นะคะ
เหมือนมันเข้ากับโทนสีผิวของไอซ์อะทาแล้วมันก็จะแบบโอเคก็เลยใช้เนี่ยบ่อยมาก แล้วก็ผสมใช้แบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือ Etude Wonder Fun Park นะคะ มันก็จะมีสีที่แบบผสมผสมเข้าไปแล้วมันเข้ากับลุคเช่นสีชมพูตรงนี้ เป็นสีที่แบบเหมาะกับวันที่เราแต่งตัวสีชมพู ตาเราก็ต้องเป็นสีชมพูด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นเนื้อ metallic ซึ่งโอเคสวยเลยสีสวย
แล้วก็มีสีนี้ที่เป็นสีแบบนุดนุดนัวนัวมัวมัวเอาไว้ blend ที่ขอบตาก็จะทำให้ตาดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น
เป็น palette ที่แบบเฮ้ยอยู่ๆก็สีสวยได้ไงก็ไม่รู้ใช้บ่อยเฉยเลยนะคะ ส่วนอันนี้คุณพี่ Pony Effect นะคะพกมาเพราะว่าเห่อะเพราะว่าอยากใช้แต่ถามว่าได้ใช้ไหมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะคะพกมาให้หนักกระเป๋าเล่นๆเฉยๆอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ Can Make Jewel Star Eyes นั่นเองใช้บ่อยๆ เรื่อยๆตลอดทุกวันต้องใช้นะคะ แล้วก็สิ่งนี้คือ blush on ของ Paul and Joe นะคะ เป็นสีชมพูชมพูแบบนี้ก็พกมาด้วยเพราะว่ามันเล็กดีน่ารักดีแล้วก็สีสวยด้วยค่ะ มาต่อกันที่กระเป๋าใบนี้นะคะ นี่คือกระเป๋าจาก Jill Stuart ค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะ ส่วนของที่ข้างในนี้เนี่ยเป็นลิปสติกทั้งหมดมีกี่ปาก คือมีกี่ปาก
นี่เป็นคนปากมากใช่ไหมถึงต้องมีลิปสติกเยอะเบอร์นี้อ่ะ
แต่คือไอซ์เป็นคนบ้าลิปสติกมากจริงๆเป็นคนชอบแบบทาลิปแบบหลายๆสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือปากเดียวเนี่ยจะไม่สามารถทาสีเดียวได้อย่างน้อยต้อง2ต้อง3ขึ้นไปนะคะ ซึ่งมาดูไปทีละแท่งค่ะ อย่างแรกนะคะอันนี้คือ Mamonde Creamy Tint Color Balm Intense เพิ่งซื้อที่นี่เป็นสีส้มมีความสดใสมาก
ว่าแล้วก็อยากจะทาเลยค่ะ เนื้อของมันละมุนละไมละม่อมมากๆเลยนะ
ไม่ค่อยเห็นความแตกต่าง เพราะว่าสีเหมือนสีเดิมที่ปากเลย ใช่ค่ะ ไอชอบซื้อลิปสติกสีเดิมๆซ้ำๆกันไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเราชอบอันเนี้ยแล้วก็ซื้อย้ำไปเรื่อยๆค่ะ มีสติค่ะไร้สติค่ะ เป็นบ้าค่ะ <laughs> โอเค มาสีอื่นต่อนะคะ มีมามองอีก 2 อันพกมาจากประเทศไทยนะคะ นี้เป็นสีชมพู เพราะว่ารู้ว่าจะต้องแต่งตัวสีชมพูก็เลยพกมาด้วยสีมันก็สวยดีนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสี Orange Basket เป็นสีส้มๆ ที่มีความปนแดงนิดนึงทาปุ๊บเนี่ยก็จะให้ความแบบแจ่มมากกว่า แล้วก็มีอันนี้นะคะ เป็นแกงลิปสติกของ ETUDE ซึ่งจะบอกว่ามันเป็นแพ็กเกจแบบ Limited Edition ซึ่งไอ้อะ
ซื้อมาตั้งแต่ตอนอยู่ประเทศไทยแล้ว ฝากคนที่เขามาเกาหลีซื้อกลับไปให้ ก็มีแทบจะครบทุกลายเลยนะคะ คือแบบมีสีนูดสีส้มสีชมพู
เนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อที่มีความแบบว่าวาวๆหน่อย แต่ว่าเนื้อมันจะบางเบามากเลยนะเห็นปะทาซ้ำเข้าไปอย่างเงี้ยแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลย นี่คือเป็นสีนูดนะคะ แล้วก็ได้สีนี้มาด้วยนะคะนี่เป็นสีชมพู ซึ่งปกติอะไอก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก แต่ว่าก็แบบก็มาที่นี่ก็อยากซื้อสีชมพูทำไมก็ไม่รู้นะคะ
นั่นแหละ ก็ซื้อทำไมก็ไม่รู้นะคะ เป็นแบบ tint สีชมพูของ ETUDE อีกเช่นกัน
ก็เหมาะกับวันที่เราแต่งตัวสีชมพู ซึ่งปกติอะเราจะชอบสีส้มมากกว่า มี 3CE ด้วย นี่คือของใหม่ที่เพิ่งซื้อมานะคะ ซึ่งเป็น2สีที่แบบเฮ้ยเด็ดที่สุดแล้วในคอลเลกชันนี้นะ
สีเนี้ยคือสีที่ทาบนปากไอตอนแรกก่อนที่จะเติมอะไรมั่วๆลงไปนะคะ
มันคือสีที่ชื่อว่า Focus on Me
คือฝั่งนี้เนี่ยมันจะเป็นสีนูดแบบนูดไปเลยนะคะ เป็นเหมือนปากกาแท่งอย่างเงี้ยสีนูด แล้วก็ฝั่งนี้มันจะเป็นเหมือนอย่างงี้ปึ๊บปึ๊บสีส้มๆอมแดงๆส้มๆแดงๆไงก็ไม่รู้แหละ แต่ว่ารวมกันแล้วอะคือสวย คือเนี่ยมันจะนูดมากแล้วนั้นก็จะแดงมาก blend กันปุ๊บแบบ
สวยเลย ส่วนอันนี้ลิปสติกของ LANEIGE นะคะ เป็นสีเหลืองที่พกมาเป็นสีที่ชอบมาก เพราะว่าไม่ว่าจะ blend เข้าไปกับสีอะไรอะ
มันจะทำให้ปากของเรามีสีที่แบบป๊อปขึ้นมาเหมือนเป็นสีแบบ coral มากขึ้นส้มๆมากขึ้นเห็นปะทาปุ๊บอะมันก็จะแบบนูดขึ้นสวยขึ้นอย่างเงี้ย
ชอบยังไงก็ไม่รู้แหละชอบมากเลยอะ
blend ได้กับทุกอย่างเนื้อดีเนื้อปังนะคะ
สองอันนี้คือ My Matte จาก Pastel นะคะ เป็นสีชมพูพาสเทลแล้วก็สีส้มพาสเทลเอาไว้ทาตรงขอบปากไอชอบมากสีสวยมาก เคยมีรีวิวนะคะไปดูกันได้ค่ะ Boyfriend สี Rex นะคะ เป็นสีนูเทก็ชอบอยู่แล้วทุกคนน่าจะรู้ tint ของอิฟคืนสีส้ม ซึ่งแบบเพิ่งรู้ว่าเต็งเอามาก็ตอนนี้แหละค่ะ โอเค เดี๋ยวจะหยิบไปใช้นะคะ Moisture Touch Lipstick Ariel จาก The Face Shop สีแดง ก็เอามาสำหรับวันที่แต่งตัวแบบสีฉูดฉาดนิดนึง ปากก็ต้องมีความแดงนะคะ ก็เป็นอันนี้ สีชมพู Cover Girl Katy Perry ที่ซื้อมาจากอเมริกาก็พกมา แต่ก็ไม่เห็นจะได้ใช้เลยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นของใหม่ที่เพิ่งแกะกล่องมานะคะ ของ Jill Stuart ก็มีความแบบเป็นลิป oil อะไรเงี้ย ก็เลยแบบพกมาด้วย แต่ก็ยังไม่ได้ใช้เลยเหมือนกันเนี่ย ใช้ตอนแรกตอนนี้แหละ คือเอาตรงๆนะเนี่ยจะบอกว่าของที่พกมา มันไม่ได้เป็นของที่จำเป็นทั้งหมด ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่าง นี่คือความบ้า ความไร้สติ ความรีบ แล้วก็ความหมดทุกอย่างของไอนะคะ จบไปหนึ่งกระเป๋าค่ะส่วนกระเป๋านี้นะคะจะเป็นกระเป๋าเมคอัพที่พกไปเที่ยวระหว่างวันอยู่ในเป้นั่นเองซึ่งลิปสติกมันก็จะเปลี่ยนไปแต่ละวันไม่ค่อยซ้ำกันนะคะก็เดี๋ยวไปดูกันได้ในคลิป What's in my bag นะคะว่าในนี้เนี่ยมีอะไรประมาณไหนบ้างไอทำอีกคลิปนึงไว้ด้วยนะคะมาต่อกันที่ใบนี้ดีกว่าค่ะอันนี้คือเป็นกระเป๋าสกินแคร์นะคะก็จะใส่สกินแคร์ต่างๆเอาไว้ในนี้เริ่มจากอันนี้คือ Biotherm เอาไว้ใช้ตอนกลางคืนนะคะชอบมากเป็นเซรั่ม in oil Blue Therapy ดีงามเวอร์นะคะแล้วก็สิ่งนี้คือ The Ginza นะคะซื้อมาจากญี่ปุ่นเป็นแบรนด์สกินแคร์ที่แบบแพงเวอร์มากๆเดี๋ยวมีอันนึงจะรีวิวให้ดูแต่ว่าจะบอกว่ามันใช้ดีมากมันแพงมากแต่มันก็ดีมากนะคะก็เลยพกมาด้วยแล้วก็มีอันนี้ SK2 จิ๋วนะคะใกล้จะหมดแล้วเพราะว่าใช้เนี่ยทุกวันเลยแล้วก็มีด้วยค่ะ SK2 Cellumination Deep Search EX นะคะเป็นครีมกันแดดของแบรนด์ TBC Trinity เป็นแบรนด์ที่ทุกคนอาจจะแบบเฮ้ยอะไรไม่เห็นรู้จักเลยแต่ไอ้ไปทำเวิร์กช็อปให้เขาปรากฏว่าดีเฉยเลยเป็นกันแดดที่แบบเฮ้ยดีมากทาไปแล้วแบบไม่รู้สึกอะไรที่ผิวเลยแล้วก็จะมีกลิ่นมีความเป็นแบบ
วิตามินซีส้มๆเย็นๆอะไรอย่างงี้ไม่รู้อะใช้แล้วแบบดีมากชอบมากนะคะอันนี้
อันนี้ยาแต้มสิวเผื่อเป็นสิวนะคะ มีของโทเมอิกับของ Acnop Advanced Night Repair ของ Estee Lauder Oil จาก Drunk Elephant กันแดดแบรนด์นิรนามที่เรากำลังลองใช้อยู่ ลิปมัน Pearl Angel Eucerin Correct and Cover Stick เจ้าโปรด ลิปมันไบที่ไอชอบมาก Laneige Lip Sleeping Mask กลิ่น Apple Lime กลิ่นใหม่ล่าสุดซื้อมาที่นี่ซื้อมา 2 อันด้วยเพราะว่าซื้อ 1 แล้วก็อีก 1 อันลด 30%คือแบบ
ซื้อมาทำไมก็ไม่รู้แต่ว่าแบบชอบอยากได้ก็เลยซื้อมานะคะเพราะกลิ่นมันหอม
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกแบบแผ่นแปะสิวหมวกอาบน้ำต่างๆที่จิกมาตามโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะแบบรวมๆอยู่ตรงนี้เนาะกระเป๋าสุดท้ายกระเป๋าใบนี้นะคะนี่เป็นกระเป๋าแบบจุบจิบปุ๊กปิ๊กที่เป็นของใช้ในห้องน้ำที่มันจะมีความแบบว่าใหญ่ๆหน่อยอย่างแรกก็คือนี้ค่ะนี่คือเป็น hair mist ของ Jo Malone นะคะเพิ่งได้มาก็ไม่ได้เห่อะเท่าไหร่หรอกเอามาเลยนะคะไว้ใส่ผมที่ไม่ได้สระของเราอย่างเงี้ย
มันก็จะมีความหอมละมุนละไมเป็นกลิ่นของดอก Star Magnolia นะคะเป็นกลิ่นที่หอมมาก
และจะบอกว่านี่เป็น hair mist กลิ่นแรกของ Jo Malone ด้วยนะคะ เป็น limited edition ด้วยนะคะนะคะ <laughs> อันนี้เป็นแปรงสีฟันกับยาสีฟันรูป lion ที่เพิ่งมาซื้อที่เกาหลีนะคะ เพราะว่าลืมเอามาจากประเทศไทย มาสก์ใต้ตานะคะเผื่อเรานอนดึกทำงานหนักก็ต้องมีการมาสก์ใต้ตาอันนี้ของ Face in Face ค่ะ oil ทาตัวซึ่งไอไม่รู้ว่าคือแบรนด์อะไร เพราะว่าทุกอย่างมันหายไปหมดแล้วแต่เดี๋ยวจะขึ้นแบรนด์มาให้ก็แล้วกันเนาะมันดีมากมันกลิ่นหอมมากแล้วมันก็แบบเออดีอะ Gentle Cleansing Foam ของ Sulwhasoo เพิ่งใช้ขวดแรกแล้วปรากฏว่าเฮ้ยมันก็ดีนะเหมาะการพกพามากด้วยคือมันแบบดีอะดีอะชอบนะมาสก์หน้าของ Eve Lom เป็นแบรนด์ที่แพงมากอีกแล้วนะคะ อันนี้ฝากน้องซื้อมาจากอเมริกา เพราะว่าอยากรู้ว่ามันดีหรือเปล่า
อันนี้เคยเห็นรูปพี่พลอยเชอร์มานใช้เมื่อประมาณแบบ 3-4 ล้านชาติที่แล้วนะคะก็เลยซื้อตามเขามา
เพิ่งมีปัญญาซื้อก็ตอนนี้แหละค่ะ
เป็นการทำให้หน้าของเรามันดีท็อกซ์อะไรเงี้ยเนาะแต่ก็แพงจริงอะกลิ่นเหมือนการบูน
เหมือนการบูนทุกประการ เอาจริงๆ ใช้บนเครื่องบินนี่อายคนข้างๆมาก เพราะว่ามันแบบเหมือนเอาการบูนมาทาหน้า แชมพู Percy and Reed ที่พกมาจากประเทศไทย แต่ว่าก็คงไม่ได้ใช้เพราะว่าเรามีแชมพูอันใหม่แล้วนะคะ อันนี้ที่ แปะเหม่งนะคะของ The Sam The Siam หรือ The อะไรสักอย่างหนึ่งขาดไม่ได้จริงๆ เพราะถ้าเกิดว่าไอ้มัดผมปุ๊บอะมันจะมีรูแหว่งรูหนึ่งตรงนี้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยต้องใช้ต้องพกจริงๆ ไม่ได้เอามานี่คือเสียความมั่นใจเลยนะคะโทนเนอร์ของ Arcona ซึ่งไม่ได้ใช้นะคะเฮ้ยสองอันนี้เป็น makeup หลุดมานะคะพวกกระเป๋าใส่ไม่พอ อันนี้นี่คือเป็น primer ของ Nature Republic
เฮ้ยแกมันดีมากเว้ย
คือปกติไอเป็นคนไม่ใช้ primer เพราะรู้สึกว่าแบบใช้แล้วเครื่องสำอางมันจะแบบกองๆยังไงก็ไม่รู้คือแบบไม่ชอบ ต้องรีบแต่งตัวไปงานแล้วค่ะทุกคน
คือเป็น primer ที่ดีมากๆ มันแบบให้ความชุ่มชื้นกับผิวของเราทำให้หน้าของเรา glow ทำให้ลงทุกอย่างมันแบบคือดี
แล้วมันก็จะมีแบบทองทองอ่ะทองทองอ่ะเห็นไหมสีทองทองอ่ะลอยๆอยู่ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยมันดีต่อใจอ่ะก็คือชอบมากใช้ตลอดทุกๆวันเลยนะคะที่มาที่นี่ สิ่งนี้คือ Maybelline Master Strobing Cream by Face Studio ดีมากเว้ยมันเป็นแบบไฮไลท์ที่แบบโหพุ่งปังแบบพุ่ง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 คือแบบพุ่งมากจริงๆนะคะโอเคเกือบจะหมดแล้วค่ะอย่างสุดท้ายคืออันนี้นะคะอันนี้คือ blush on ที่พกมาทั้งหมดในทริปนี้มีอยู่ที่นี่ที่เดียวเลยค่ะคือครบทุกสีชมพูส้มแดงม่วงมีหมดอยู่ในนี้นะคะคือของ Too Faced Love Flush นั่นเองค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะที่อยู่ในกระเป๋าเครื่องสำอางของ I What's in my beauty bag เยอะมากๆบ้ามากๆไม่เข้าใจเลยเหมือนกันว่าจะขนมาเยอะอะไรขนาดนี้พูดเลยนะคะว่าใช้ไม่หมดทุกอย่างอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างควรจะจัดกระเป๋าเฉพาะของที่มันจำเป็นนี่คือการไร้สติเป็นบ้าเป็นบอไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างนะคะแต่ก็นั่นแหละค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอไปกันนะคะเพราะว่าจะต้องแต่งตัวไปงานตอนกลางคืนของ LANEIGE วันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะบ๊ายบาย 안녕. <laughs>